ที่กำลังพังคลืนลงมาพร้อมๆกัน
คือมีความรู้สึกว่าเด็กแต่ละคนอาจจะ
ฮุนเซนเคยพูดอย่างองอาจนะครับว่า
คลานหรือว่าอาจจะเดินหรืออาจจะพูดไม่เท่ากับเด็กคนอื่นแบบแล้วแต่เขาอะ
ต่อให้ไทยปิดด่าน 100 ปีกัมพูชาก็ไม่ล่มสลาย โอ้โห
แต่เราก็ต้องคอยดูเขาอะถ้าเกิดแบบเขาปกติ
ฟังแล้วดูเท่มาก แต่ความจริงคืออะไรครับ ไม่ต้องรอถึง100 ปีหรอกครับแค่ไม่ถึง 100วันเศรษฐกิจชายแดนของเขาก็แทบจะกลายเป็นเมืองร้างไปแล้วครับ
แค่แบบยังไม่คลานหรือยัง เขาเรียกอะไรยังไม่อยากทำอะ
ปอยเป็ดที่เคยเป็นเมืองคาสิโนคึกคักเงินสะพัดจากคนไทยตอนนี้บ่อนคาสิโนใหญ่ๆ
มันก็อยู่ที่ตัวเขาด้วยค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขา
รายได้หายไปกว่า
ดูผิดปกตินี่ก็ต้องปรึกษาคุณหมอแหละ
90% จากที่เคยมีคนไทยข้ามไปวันละเป็นหมื่น
นะคะ
ตอนนี้เงียบกริบ
แต่ส่วนใหญ่เด็กก็หาคุณหมออยู่เรื่อยๆแล้วเนาะ
มันเหมือนตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในเมือง แล้วจู่ๆมีคนเอากำแพงมาปิดถนนทุกเส้นทางเข้า
เราปรึกษาคุณหมอได้ แต่ของแสนดีเพิ่งมาคลานเมื่
เจ๊งสิครับรออะไร แต่ที่น่าสลดใจกว่านั้นคือชีวิตคนครับ
อไม่นานมาเนี่ยค่ะ
พนักงานนับหมื่นชีวิตถูกเลิกจ้างทันที
พอคลานได้แล้วคลานแบบ เร็วมาก
สถานการณ์ว่างงานในประเทศตอนนี้
แล้วตอนนี้ก็เริ่มแบบเกาะขอบอะไรเงี้ย
คือวิกฤตระดับชาติเลยครับ มีข้อมูลจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนากัมพูชาหรือ
เริ่มที่จะแบบก้าวขา
CDRI
อาจจะ
เขาบอกว่าแรงงานที่กลับจากไทย
ไม่เร็วเท่าคนอื่นแต่เขาก็มีพัฒนาการที่โอเคก็โอเคละ
910,000 คนเนี่ย เชื่อไหมครับว่ามีแค่ 21%ที่หางานทำได้ แปลว่ามีคนตกงานทันทีเกือบ
ไม่ต้องเครียดมาก
720,000 คน นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับแต่มันคือ 700,000 กว่าครอบครัวที่ไม่มีเงินจะกิน
แซนดี้หลับแล้ว แซนดี้หลับ1 ทุ่ม
รัฐบาลฮุนเซนเคยหลอกประชาชนตัวเองนะครับ
เป็นไงเด็กอนามัย
บอกว่ากลับบ้านเถอะมีงานรองรับเป็นหมื่นๆตำแหน่งแต่สุดท้ายก็เป็นแค่ลมปาก
<laughs> นอน1 ทุ่มค่ะนอนพร้อมป้า
มีเรื่องเล่าจากสองสามีภรรยาชาวกัมพูชาที่ทำงานในไทย
เพราะว่าช่วงนี้แม่ทำงานเกือบทุกวันแล้ว
ชื่อคุณเพนกับคุณมวยเขาเล่าทั้งน้ำตาเลยครับว่าไม่ขอกลับไปเด็ดขาดเพราะ
เอาแสนดีมานอนด้วยแล้ว
ที่เขมรลำบาก
เขาจะแบบว่าบางทีเขา
ไม่มีงานไม่มีเงิน ฮุนเซนหลอกชาวบ้าน
ละเมอบ้างอะไรเงี้ยค่ะเรา
นี่คือคำพูดจากปากประชาชนของเขาเองนะครับ
ก็ ไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มสักเท่าไหร่ตัวเราเองด้วย
แล้วภาพที่มันน่าอดสูที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือภาพที่ชาวกัมพูชาต้องยอมจ่ายเงินให้นายหน้าคนละหลายพันบาทเพื่อลักลอบมุดรั้ว
ไปตามวัยใช่
ว่ายน้ำข้ามคลองหนีตายกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทย
เด็กแต่ละคน ไม่เหมือนกันบางคน
ประเทศที่ผู้นำของเขาเพิ่งจะประกาศเป็นศัตรูไปหยกๆแหม
11 เดือนอะอย่างเพื่อนแสนดีในหมู่บ้าน 11เดือนเดินได้แล้วอะไรเงี้ยก็อยู่ที่เด็กด้วย
มันย้อนแย้งจริงๆครับ วิกฤตมันลามไปทุกอย่างครับปั๊มน้ำมันในปอยเป็ดแทบจะร้างเพราะรถขนน้ำมันจากไทยเข้าไปไม่ได้
อยู่ที่เด็กว่าเขา อยากทำตอนไหนก็อันนี้ก็เรื่องของเขาเลย
ข้าวของเครื่องใช้ที่เคยถูกๆจากฝั่งไทยก็ขาดแคลนราคาพุ่งกระฉูด
เรามีหน้าที่สังเกตดูว่า
นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นจริงสวนทางกับคำคุยโวของผู้นำอย่างสิ้นเชิงครับ
มีอะไรผิดปกติไหมอะไรเงี้ย
ตลอด 40 ปีที่ผ่านมาอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของฮุนเซนไม่ใช่กองทัพครับแต่คือการคุมสื่อ
ขอบคุณค่ะพี่ศิริ ดวงเพชรขอบคุณค่ะ
คุมความคิดคนได้เบ็ดเสร็จ
คิดถึงพี่เปาดูรายการหัวท้ายแต่ก่อนย้อนหลัง
แต่ตอนนี้ กำแพงที่ว่ากำลังมีรอยร้าวครับ
<laughs> แสนดี 1ขวบค่ะ
และมันร้าวมาจากข้างในด้วย
1 ขวบกับ 1 สัปดาห์
มีเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการปัญญาชนกัมพูชาอย่างมากครับ
ใช่
คือสื่อใหญ่อย่าง Cambodia News
ก็เพื่อนแสนดีอีก คนหนึ่งก็
ตีพิมพ์เปิดผนึกถึงคนกัมพูชาทั้งประเทศ
ขวบครึ่งและ ขวบครึ่งแล้วก็ยังไม่เดินเพิ่งจะคลานได้อะไรเงี้ยก็มี
เนื้อหานี่สุภาพนะครับแต่เชือดนิ่มๆเลย เขาไม่ได้โทษไทยเลยแม้แต่น้อย
แต่พอไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็บอก
แต่เขากลับตั้งคำถามถึงรากเหง้าของปัญหาว่า
ทุกอย่างปกติอยู่ที่ตัวเขาแล้วอะไรเงี้ย
ทำไมกัมพูชาถึงอ่อนแอ
เราก็มีหน้าที่ซ้อมฝึก support เขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
ผมจะขออ้างอิงคำพูดบางส่วนนะครับ เขาเขียนว่า เรายังคงอ่อนแอ เพราะคนหนุ่มสาวจำนวนมากมีการศึกษาที่ไม่ดีพอ
แสนดีน่ารักมากขอบคุณค่ะแสนดีนอนหลับไปแล้วค่ะ
ความอ่อนแอของเราไม่ได้อยู่ที่ทรัพยากรแต่อยู่ที่การขาดความใฝ่รู้และการคิดเชิงกลยุทธ์
หลับไปแล้ว1 ทุ่ม ดู
คุณฟังแล้วรู้สึกไหมครับ
บัลลังก์ลูกทุ่งเอาเหรอคะ
นี่คือการวิจารณ์ที่ตรงจุดที่สุด
ดูที่ไหน Netflix เหรอ
มันคือการบอกเป็นนัยๆว่า
สวยขึ้นขอบคุณค่ะ
การปกครองมา 40 ปีของพวกท่าน มันล้มเหลวในการสร้างคนสร้างชาติให้มีปัญญาโอ้โห
ขอบคุณครับ แสนดีรู้เร็ว
นี่มันแรงกว่ากระสุนปืนใหญ่ซะอีกครับ
น้องพูดยังคะ
แล้วมันไม่ใช่แค่ที่เดียวครับ
วันนี้เริ่มพูดแล้ว แต่ว่าถ่ายไม่ทัน
สื่ออย่าง The Cambodian Daily ก็กล้าที่จะลงข่าวจากสื่อต่างประเทศ
เขาพูดแล้วแต่ว่าเราถ่ายไม่ทัน
ที่วิจารณ์ว่าฮุนมาเน็ตลูกชายฮุนเซน ล้มเหลวในการแก้ปัญหาความยากจนและคอร์รัปชัน
เริ่มบ่นเริ่มอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มพูดเป็นคำๆแหละ
ปกติเรื่องแบบนี้จะถูกเซ็นเซอร์หมด แต่นี่คือสัญญาณว่า
จากนครสวรรค์สวัสดีครับชื่อพี่อะไรอ่ะ
ความจริงมันเริ่มทะลักเข้ามาแล้วครับ รัฐบาลปิดไม่มิดอีกต่อไป ในโซเชียลมีเดีย
อิด พี่อิดใช่ไหม
คนรุ่นใหม่ Gen Z เริ่มตั้งคำถามกับโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาล
น้องแสนดีนอนกับป้าพี่เลี้ยงค่ะ
พวกเขาเบื่อเรื่องโกหกเต็มทนแล้วครับ
เพราะว่าแสนดีเขานอนเร็ว
ทีนี้ มาดูเกมของผู้เล่นรายใหญ่กันบ้างครับ
ก็คือถ้าเกิดสมมติเอามานอนกับเราด้วยเราก็ต้องนอนยาวกับเขาเลยอะไรเงี้ย
ตระกูลฮุนอยู่รอดมาได้เพราะเก่งในการเล่นเกมถ่วงดุลอำนาจระหว่างจีนกับอเมริกา
บางทีเราก็อยากทำนู่นทำนี่เนี่ยก็เลยให้นอนกับป้า
แต่ตอนนี้เกมนั้นจบแล้วครับ ทั้งจีนและอเมริกา
เด็กอีกหน่อยให้เขาแบบ
กำลังมองข้ามหัวตระกูลฮุนไปแล้ว
เซตตัว
พวกเขากำลังเดิมพันกับม้าตัวใหม่ในสนามแข่งไรนี้
ให้โตกว่านี้อีกหน่อยแล้วก็ มานอนกับเรา
ลองนึกภาพสามก๊กดูนะครับ ตอนนี้ในกัมพูชา
ป้าเลี้ยงดีใช
มีสาม่ก๊กหลักๆที่กำลังจะเกิดขึ้น
ป้ารักแสนดีป้าโอเคเลยค่ะ
ก๊กที่ 1 ตระกูลฮุนคือฮ่องเต้ที่กำลังหมดบารมี
ป้าพานก็มาจากศูนย์ ป้าเป็นพี่เลี้ยงที่มาจากศูนย์
อำนาจมีแค่ในนามแต่กำลังสูญเสียความเชื่อใจจากทุกฝ่าย
แล้วป้าก็ดูแลดีมาก
ก๊กที่ 2 ขั้วอำนาจทหาร
โชคดีมากๆที่ได้ป้าพานมาช่วยเลี้ยง
นำโดยนายพลเตียบัน อดีตรัฐมนตรีกลาโหม
ป้าพานก็อยู่กับเรามาเป็นปีแล้วนะ
และลูกชายเตียเซฮา ที่คุมกองทัพอยู่ตอนนี้
ตั้งแต่แสนดีแรกเกิดอะ
กลุ่มนี้มีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับปักกิ่งมาอย่างยาวนาน จีนมองว่ากลุ่มนี้คือหลักประกันผลประโยชน์ของจีนในระยะยาว ไม่ว่าใครจะมาเป็นนายกก็ตาม
ถ่ายรูปกับพี่เอิร์ธโอ้ที่นครสวรรค์
ก๊กที่ 3ขั้วประชาธิปไตยนำโดยสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่แต่ยังมีอิทธิพลสูงในโลกตะวันตก
เซ็นทรัลนครสวรรค์ปะ ใช่ปะ ใช่
และในหมู่ชาวกัมพูชาโพ้นทะเล
ป้าพานก็อยู่กับเราเป็นครอบครัวเลยใช่ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ก๊กนี้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา
สลับกันเลี้ยงค่ะ
ที่หวังจะใช้เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในกัมพูชา
มันก็มีช่วงที่ป้าพานแบบ พักอะไรเงี้ยก็คือสลับกัน
ตอนนี้ตระกูลฮุนติดอยู่ตรงกลางครับ จะหันไปพึ่งจีนเติมตัว
ป้าก็จะ
จีนก็ไม่ไว้ใจเจ้าเตียบัน
เฝ้าตอนน้องนอน
จะหันไปหาสหรัฐ สหรัฐก็หนุนหลังสมรังสี กลายเป็นว่าตอนนี้ตระกูลฮุนกำลังถูกโดดเดี่ยว
อ๋อ นิ้วล็อก
จากผู้สนับสนุนรายใหญ่ของตัวเองครับ
แม่นิ้วล็อก
และเสาหลักสุดท้ายที่กำลังสั่นคลอน คือความเชื่อและความกลัวของผู้คนครับ
มาละ
ในขณะที่ประเทศกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆ
มีอะไรอะ มีโครง
ความเชื่อเรื่องคำสาปพระเจ้าสุริยวรมัน
ยบคืออะไร
ก็ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งครับ
มีโครงยบ น้องอีกไหมคะ
ตามตำนานที่จารึกไว้บนแผ่นศิลาโบราณ
มีอะไร
พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้สาปแช่งผู้ที่ทรยศต่อแผ่นดินไว้ว่า
มีน้องให้แสนดี ยังเลย
ลูกหลานชาวเขมรจะเข่นฆ่ากันเอง
กะว่าสัก 4ปี
จะถูกต่างชาติเข้ามาครอบงำ และจะไม่มีวันพบกับความสงบสุขที่แท้จริง
สัก 4 ปีค่อยมีอีกที
ผมไม่ได้จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไสยศาสตร์นะครับ
<laughs>
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ
เพราะว่าเป่ากับ
ชาวกัมพูชาจำนวนมาก
พี่ชายก็ห่างกัน4 ปีก็โอเคนะก็ยังเล่นกันได้นะ
กำลังมองสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็เริ่มกระซิบกันว่า
มีความรู้สึกพี่ก็ดูแลน้องโอเค
คำสาป มันกำลังจะเป็นจริงหรือเปล่า
พี่เอิร์ธหน้าเหมือนแสนดีมาก
เขมรฆ่าเขมร
แสนดีหน้าเหมือนพี่เอิร์ธดิ
ก็คือภาพของสงครามกลางเมืองระหว่างสามก๊กที่ผมเล่าไป
<laughs> ใครหน้าเหมือนใคร
ถูกต่างชาติครอบงำ
พี่เอิร์ธมาก่อน <laughs>
ก็คือการที่จีนกับอเมริกา
วันนี้งานโยนวัว
กำลังชักใยอยู่เบื้องหลัง
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ไม่มีวันสงบสุข ก็คือสภาพเศรษฐกิจที่พังพินาศ
แต่ว่าเขาให้เรียกว่างานรับบัวใช่ไหมเพราะว่าวันนี้เปาก็บอกงานโยนบัวแล้วมีผู้ใหญ่บอกว่า
และความอดอยากที่ประชาชนกำลังเผชิญ ความตื่นตระหนกต่อคำสาปนี้
คืองานรับบัวนะอะไรอย่างงี้
มันสะท้อนให้เห็นถึงความกลัวและความสิ้นหวังของผู้คนครับ
<laughs> สรุปแล้วโยนหรือรับ
ในประเทศที่พูดความจริงไม่ได้ การอ้างถึงคำสาปก็คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการพูดถึงความกลัวว่า ผู้นำกำลังจะพาทุกคนลงเหวครับ
ทุกคนยังไม่ง่วงเลยอ่ะทุกคนง่วงนอนไหม วันนี้เปาตื่นเช้าไง
เรื่องทั้งหมดนี้ สะท้อนให้เห็นความผิดพลาดคลาสสิกของผู้นำเผด็จการครับ
น้อง น้องเปาร้องเพลงเสียงหวานขอบคุณค่ะ
ฮุนเซนมัวแต่จ้องจะสร้างศัตรูภายนอกอย่างไทย จนลืมไปว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดกำลังกัดกินประเทศของเขาจากข้างใน
ง่วง ง่วงเหมือนกันเลย แต่ก็อยากคุยอยู่นะ
นั่นคือเศรษฐกิจที่ล่มสลาย
<laughs> เจ็บคอแต่ก็อยากคุยอยู่นะ
ประชาชนที่หมดศรัทธา และกลุ่มอำนาจอื่นที่พร้อมจะเข้ามาแทนที่
วันที่3 ตุลาคมนะคะใครอยู่สกลนครมาให้กำลังใจหนูด้วยนะ
เกมนี้ ประเทศไทยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราไม่ต้องชนะสงครามด้วยซ้ำ
หนูเดินทางไป
เราแค่ยืนนิ่ง
งานประเพณี
ๆอย่างสงบและมีสติ
แห่ปราสาทผึ้งสกลนครนะคะ
แล้วเฝ้าดูคู่ต่อสู้ของเรา
มาให้กำลังใจกันด้วย
ล้มลงด้วยน้ำมือของตัวเองครับ สรุปอีกครั้งนะครับ สถานการณ์ของระบอบฮุนเซงตอนนี้เข้าขั้นวิกฤต
พี่เปาร้องเพลงได้ดีมากสุดๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่เพราะเราไปทำอะไรเขานะครับ แต่เป็นเพราะการกระทำของเขาเองทั้งหมดครับ
พี่เปามาเม้นในห้องหน
1. เขาพยายามยั่วยุเราที่ชายแดน
ู
แต่แผนแตก โลกไม่เข้าข้าง
น่าไปเที่ยวพี่เอไปด้วยไหมพี่เอไม่ได้ไปค่ะ
แล้วยังทำให้เศรษฐกิจตัวเองพังพินาศ
ไปงานอย่างเดียว
คนตกงานเป็นแสนแสน
แอบงานไปด
2. ครั้งแรกในรอบหลายสิบปี
ู
ที่สื่อและปัญญาชนในประเทศ
หัวหน้าตา กลับฟังแป๊บเดียวอ๋อหัว
กล้าออกมาวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างซึ่งซึ่งหน้า
หน้าตาม วันนี้ใช่ไหมวันนี้
กำแพงแห่งความกลัวเริ่มพังทลาย
ฮิฮ่า
3. มหาอำนาจอย่างจีนกับอเมริกา เริ่มมองข้ามตระกูลฮุน
อยู่บ้านอะไรบ้านอะไร
แล้วไปสร้างสัมพันธ์กับขั้วอำนาจอื่น
ที่ไหนคะ
ทำให้ตระกูลฮุนถูกโดดเดี่ยว และ 4. ความวุ่นวายทั้งหมดนี้
ขอบคุณหัวใจฝั่งนี้ด้วยนะใครกดมาให้เนี่ยน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ
ทำให้ประชาชนหวาดกลัวว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองเหมือนกับคำสาปโบราณที่เคยทำนายไว้
เจอที่เดอะมอลล์สวยมากขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้คือพายุที่สมบูรณ์แบบที่กำลังจะถล่มกัมพูชา
โอ้เควินสวัสดีครับ เควินขอบคุณมากเลยเอาเพลงแซนดี้ไปเป่าขลุ่ย
และต้นเหตุ ก็มาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวของผู้นำเขานั่นเองครับ
มันเลิศมากเลยลูกเก่งมาก
ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ
ขอบคุณพี่ออแอนอุ้ยทำไมพี่ออแอน sexy lady มากเลย
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา
ขอบคุณน้องแว่นนะจ๊ะ
แอดมาที่ Line @KimPropertyLife
ขอบคุณมากๆเลย
ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย
มิวกี้ยังอยู่กับเรามิวกี้อยู่ <laughs> ยาว
สุดท้ายนี้ ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า
ขอบคุณค่ะ
ก็รวยก่อน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดครับเมื่อก้อนเงิน
ทุกคนเดี๋ยวพี่เปาจะไปนอนแล้วนะพรุ่งนี้พี่เปามีภารกิจ ช่วงนี้แม่เดือนนี้แม่งานแน่นๆจุกๆเดือนหน้าก็มีวันว่างบ้างอุ๊ยอะไรอ่ะ <laughs> กินไม่ทันอ่ะน้องแว่น มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งขอบคุณน้องดามากๆเลยหมูเด้ง <laughs> วันนี้ไปสุวรรณภูมิน่ารักคนน่ารักมากเลย รอเจอไม่ไหววันนี้กลับบ้านก่อนใช่ไหม ขอบคุณค่ะออแอน ขอกดใจ1500อดีอดีอดีมาดิพี่เปาช่วยกดได้ไหม พี่เปาช่วยกดอ่ะพี่เปาช่วยกดให้ถึง1500อ่ะให้มือพันกันไปเลยทีเดียวเชียว ทำไงอ่ะ อุ้ยจะถึงไหมอ่ะ หมายถึงข้างบนใช่ไหมคะหัวใจ ว้าว ตุงตุงตุงทุกคนมาช่วยกันก่อนที่จะนอนมาช่วยกันกดหัวใจให้ถึง 15,000 ขอบคุณค่ะขอบคุณครับอุ๊ยอะไรอ่ะฉันจะเสกเธอ ฉันจะเสกเธอนะ น้องแว่น โอ้ไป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 อุ้ยถึงแล้วเหรอ ยังไม่ถึงว่ะ <laughs> นี่แม่กำลังกดระดมกดหัวใจให้ตัวเองอยู่นะเนี่ย ได้ไหม มันได้ไหมคะ 20,000แล้วคือดูตรงไหนกันนะ นอนดึกแล้วแม่มาเล่นแม่มาเล่นกับทุกคนก่อนนอน ดูตรงไหนอะเอาไม่ใช่ดูตรงข้างล่างชื่อเปาหลีหรือว่าดูตรงส้มๆค่ะ ดูตรงส้มเหรอ หัวใจส้มเหรอ แม่ไปดูตรง ข้างล่างชื่ออะ <laughs> น้องนอนแล้วจ้าน้องนอนไปแล้วน้องนอน1 ทุ่ม เบบีไง เบบี1 ขวบนอน1 ทุ่ม ล่าสุดแบบเมื่อตอนกลางวันใช่ไหมคะพี่ปาก็เอาเขาเข้านอนเขานอนยาวมากเลยนอนไปกี่ชั่วโมงอะ มันเกือบ3ตื่นขึ้นมาหัวฟูมากชอบดูแสนดีแบบเพิ่งตื่นนอนเขาจะแบบ น่าเอ็นดู เขาไม่ร้อง เขาจะมึนงง <laughs> ครบยังทุกคนเอ้ยครบแล้วถึงแล้วจ้ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือ ถึงแล้วถึงแล้ว ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก <laughs> ครบ15,000แล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หนูฝึกร้องเพลงพ่อเนื้อทองกับรักพิศวาส ฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองลูก คนสวยไปนอนแล้วคนสวยนอนตั้งแต่1 ทุ่มแล้ว แสนดี แสนดีแสนสน ขอบคุณค่ะนาแว่น เห็นคลิปแล้วบ้านฟ้าแสนดีตื่นนอนใช่อ้าวนี่บอกก็ลงในนี้แล้วนะบอกลงใน TikTok แล้วนะเห็นไหมคะขึ้นไหม บางทีมันก็ไม่ขึ้นเนาะ TikTok อะบางทีมันก็ปิดกั้น TikTok นี่มันน่าเหลือเกิน <laughs> แม่ขอเลือกฟิลเตอร์แบบแม่ขอเล่นหน่อยนะก่อนที่แม่จะไปนอนแม่ขอเลือกฟิลเตอร์ของหน้าตัวเองก่อนนะ ปึ้งปึ้ง ทุกคนพิมพ์ไปก่อนนะแม่ขอเลือกฟิลเตอร์ <laughs> ว้าว หลอกเกินไปไม่ไม่ไม่ อุ้ย แต่งหน้าจัดเต็มมากขอบคุณค่ะมิวกี้ ว้า <laughs> ปลอมมาก ชอบไลฟ์ใน TikTok ก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะว่ามีฟิลเตอร์เยอะใช่ไหม กิฟอะไรมันจะกระโดดไปขนาดนี้เอ้ามีเงาด้วยมีเงาด้วยอ๋อไม่ใช่ <laughs> น่ากลัวมาก นอนแล้วเหรอน้องแว่นดูแม่เล่นก่อนสิ
Hit that by
ดูแม่เล่น ฟิลเตอร์ก่อนมาช่วยเลือกหน่อยแม่จะ
I don't feel
เอาฟิลเตอร์ไหน
He asking for pain medicine every 15 minutes and then he spilled urine on the floor.
ดี อ๋อ
How old are you?
I'm 33 years old.
น่ากลัวมาก
Is the nurses getting agitated with your behavior?
Everybody is.
ขาวมันหยวกกล้วย อันนี้ก็ดีนะ
Okay.
I don't care how much you weigh.
ดูก่อนนะ โดนบังคับ
Okay, but we're not talking about that.
ฉันจะฉาบแก
The weight.
You're not here for any legitimate reason.
อุ้ย
Go buy your own scale.
หน้าก็พอคอไม่ต้องคอดำเชีย
Too much money.
Go back home.
ไม่โอเค
Okay.
น่ากลัวมาก
I am already in the press.
อุ้ย
If I call and tell them what's going on right now, it's going to be a whole nother story in the news now.
แก้มแดง โอ้ย
Because I'm not going to be stuck here.
You want me to call them right now?
โอเค แล้วเราก็กลับมาอันแรกแหละคิดว่านะ
You show them how you are manipulating the system, how you are abusing the system.
อันอื่นไม่รอดจริงๆ
You want to hear that news?
I just need a ride home.
อันนี้ก็ดูสดใส อยู่
You need ride home, it's your problem.
แม่ชอบอันนี้ที่สุดอะ <laughs> แม่อยากมีกระ เห็นไหม อุ๊ยอันนี้ตาไม่เด้งด้วย
I want this.
อุ๊ยอันนี้ตาไม่เด้งมันเลิศ เออ ดีดีตรงนี้แหละ
I hit that by accident because I don't feel good, you know what I'm saying?
ตาไม่เด้งแต่กระเด้ง เอาแบบไม่ใส่ ชอบใส่อะสิ <laughs> เป็นความชอบส่วนบุคคล <laughs> แต่ชอบอันเนี้ยที่มันตาแบบ ตาไม่ลอยอะ อันนี้ตาลอยอุ้ยขอบคุณคามิวกี้ ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นเป็นเพื่อนกันนะ อยากไปฟังเพลงหน้าเวทีโอ้เดือนนี้คอนเสิร์ตหมดแล้วเหลือแค่ ถ่ายรายการ มีช่อง มีถ่ายรายการมี cover ถ่าย cover แล้วก็มีเดือนหน้าเลยอะ จำไม่ได้ <laughs> ว่าที่ไหนบ้าง เดือนหน้าถามพี่อีฟ ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน Good night นะ Good night นะคะฝันดีนะคะ bye bye มิวกี้ bye bye มิวกี้ฝันดีนะ และแล้วแม่ก็ยังไม่ได้ไปกินนมจีนเจ้าดัง ย่านเทพลักษ์ พรุ่งนี้ไปกินดีกว่า Good night ค่ะทุกคน ช่างช่างเดียวจ้าตาเปเปเป bye bye คุณพ่อ คุณพ่อ ตาตา <laughs> บ๊ายบายค่ะ รักนะ